นี้เรามาต่อกันในหัวข้อที่ ห้าจุดเก้า นะครับเเรื่อง enthalpy นะครับ สัญลักษณ์ของตัว enthalpy นะครับ จะใช้เป็นตัว H นะครับ enthalpy เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งทางเทอร์โมไดนามิกนะครับ enthalpy นะครับมีค่าเท่ากับผลรวมพลังงานภายในกับงานจากการไหลนะครับ ดังสมการที่ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ H เท่ากับ U บวก พี วี นะครับ U ก็คือพลังงานภายในนะครับ พี วี ก็คือนะครับ พี วี ก็คืองานที่เกิดจากการไหลนะครับ มีหน่วยเป็นจูลหรือนิวตันเมตรนะครับ หรือเขียนสมการได้อีกอย่างหนึ่งว่า H เท่ากับ U บวก พี วี มีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ก็คืออะไรเมื่อ H ตัวเล็กนะครับ คือ enthalpy จำเพาะนะครับ U พิมพ์เล็กนะครับ ก็คือพลังงานภายในจำเพาะ พี วี เล็กนะครับ ก็คือพลังงานจากการไหลต่อเนื่องต่อหนึ่งหน่วยมวลนะครับ Delta S ก็คือการเปลี่ยนแปลง enthalpy นะครับ มีหน่วยเป็นจูลนะครับอ่ะทีนี้สำหรับการเปลี่ยนแปลง enthalpy นะครับ จากสภาวะเริ่มต้นถึงสภาวะสุดท้ายนะครับ จะเขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะครับ ก็คือ Delta H เท่ากับ Delta U บวก Delta พี วี นะครับ โดย Delta U จะมีค่าเท่ากับ M ซี วี Delta T ก็คือสูตรในการหาพลังงานภายในนั่นเองนะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ ต่อไปนะครับ พี วี นะครับ พี วี ก็คือ เอ็ม อาร์ ที นะครับ พี วี ก็คืองานที่เกิดขึ้นจากการไหลนะครับ เพิ่ม M ก็คือมวล R นะครับ R นะครับเป็นค่าคงที่นะครับ ค่า R เป็นค่าคงที่จากตารางที่หนึ่งนะครับ คุณสมบัติของก๊าซอุดมคตินะครับ ถ้าในระบบนะครับบอกว่าเป็นในระบบนั้นเป็นอากาศนะครับ ค่า R เราก็นำค่าตัวนี้มาแทนค่าไปได้เลย แต่ถ้าในระบบนั้นเป็นก๊าซอาร์กอนนะครับ เราก็นำค่าตัวนี้ไปแทนนะครับแทนค่า R นะครับในการคำนวณเดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างกันนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์อธิบายทฤษฎีก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับ Delta พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ Delta T นะครับ Delta T ก็คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ งานที่เกิดจากการไหลในอุณหภูมิต่างๆนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้จะได้ว่านะครับ Delta H เท่ากับ M ซี วี Delta T บวกกับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ ก็คือสูตรด้านแรกตัวแรกนะครับ ก็คือ M ซี วี Delta T ก็คือสูตรในการหา Delta U นั่นเองนะครับ ส่วน เอ็ม อาร์ Delta T ก็คือเป็น พี วี นั่นเอง คือเป็นการขยายจากสูตรด้านบนลงมาให้เราให้เราดูนะครับ เราจะเลือกใช้ในส่วนด้านบนนะครับ หรือด้านล่างก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับโจทย์นั้นจะให้ค่าใดเรามา หรือเราจะใช้บรรทัดนี้ในการหาก็ได้ หา Delta H ก็ได้ คือในกรณีที่โจทย์ให้มวลมา ซี วี กับ R เราเปิดจากตาราง เราก็สามารถหาค่าได้เหมือนกันนะครับ หรือนะครับเราจะใช้สูตรนี้ในการหาก็ได้นะครับ ในการหา delta H ก็ได้นะครับ คือ M C P delta T C P คืออะไรนะครับ C P ก็คือ ค่าจากตารางคุณสมบัติของก๊าซอุดมคติที่ สามร้อย K คือช่องนี้นะครับ ค่า C P คือช่องนี้ นะครับ คือค่า C P คือช่องนี้ นะครับ นะครับ C P คืออะไรนะครับ C P คืออะไร ค่า C P คือค่าความจุความร้อนจำเพาะที่ความดันคงที่ นะครับ ค่า C P นะครับ คือค่าความจุความร้อนที่ความดันคงที่ นะครับ ทีนี้นะครับ delta H นะครับเท่ากับ M C P T สองลบ T หนึ่งก็คือ T สองลบ T หนึ่งก็คือ delta T นั่นเองนะครับ ก็คือไม่ต้องสงสัยอะไรมากนะครับ ก็คือมันเป็นการขยายสมการออกมานะครับ ในตารางที่สองนะครับ ก็คือตารางค่าความจุความร้อนจำเพาะหรือ specific heat นะครับ ค่า C ของวัสดุต่างๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอลูมิเนียม นะครับ แอลกอฮอล์นะครับ copper glass iron ore steel lead marble เอ่อ mercury silver wood water นะครับ ทีนี้เรามาดูตรง water นะครับ ตรงน้ำนะครับเขาก็จะมีน้ำสามสถานะไว้ให้เราดู ice liquid steam ก็คือของแข็งของเหลวไอนะครับ human body นะครับอะไรอันนี้ก็แล้วแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือส่วนมากที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะใช้พวก water พวกเหล็กพวกอะไรกันซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวพลังงานที่เป็นแคลอรี่นะครับ อันนี้เราจะไม่นำมาใช้ในแถวนี้ เราจะนำค่าในแถวสุดท้ายมาใช้ก็คือจูลต่อกิโลกรัม นะครับเป็นค่าพลังงานนะครับ นำค่าตรงนี้มาใช้เท่านั้น แถวนี้เราจะไม่นำมาใช้ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในตารางที่สาม นะครับ ตารางที่สามก็คือตารางค่าความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ มีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัม นะครับ จูลต่อกิโลกรัมนะครับ ก็คือจะมีอ่า สารแต่ละชนิดไว้ให้เราดูนะครับ แล้วก็จะมีแถวแรกนะครับ ก็คืออุณหภูมิณจุดเยือกแข็งของสารแต่ละชนิด นะครับ แล้วก็ค่าความร้อนแฝงจำเพาะจากสถานะของแข็งไปเป็นของเหลว นะครับอ่าแล้วก็อุณหภูมิณจุดเดือดนะครับของแต่ละชนิด ค่าความร้อนแฝงจำเพาะจากสถานะของเหลวเป็นก๊าซนะครับคือค่าความร้อนแฝงในการ เปลี่ยนสถานะของสารต่างๆนะครับ ในตารางนี้ไว้ให้เราดูนะเพื่อเอาไปใช้ในการคำนวณนะครับนะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ตารางที่อาจารย์ว่าข้างบนนะครับ มันเอามาใช้ใน หัวข้อการเรียนใดนะครับ เรามาใช้ในหัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ คือความจุความร้อนจำเพาะนะครับ หรือ specific heat นะครับ คือค่า C นั่นเอง นะครับความจุความร้อนจำเพาะหมายถึงอะไรหมายถึงปริมาณความร้อนนะครับที่เข้าหรือออกจากมวลสารหนึ่งหน่วยมวลนะครับแล้วทำให้มวลสารนั้นมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับหนึ่งองศาซึ่งค่าของความจุความร้อนจำเพาะจะมีค่าต่างกันไปตามชนิดของสารนะครับมีค่าความจุความร้อนเฉพาะแตกต่างกันไปตามชนิดของสารดังตารางที่อาจารย์ให้ไว้เลยนะครับเห็นไหมค่าความจุความร้อนนะครับ specific heat นะครับมันจะต่างกันไปนะครับค่าความจุความร้อนนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับเขายกตัวอย่างในรูปที่ ห้าจุดแปด นะครับสารชนิดต่างกันมีค่าความจุความร้อนเฉพาะต่างกันครับในรูปนี้เขาจะยกตัวอย่างน้ำหนึ่งกิโลกับอลูมิเนียมหนึ่งกิโลนะครับการที่จะทำให้น้ำหนึ่งกิโลมีอุณหภูมิเพิ่มนะครับมีอุณหภูมิเพิ่มหนึ่งองศาซีนะครับลองให้ความร้อนกับมัน สี่จุดหนึ่งแปดสี่ กิโลจูลแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมนะฮะถ้าเป็นอลูมิเนียมนะครับเราให้ความร้อนเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้า กิโลจูลเท่านั้นนะครับอลูมิเนียมก็จะเปลี่ยนอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปเป็นหนึ่งองศา นะครับ ทีนี้นะครับอ่า ในตัวนี้นะครับอาจารย์อธิบายไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในสมการในการหาค่าความจุความร้อนจำเพาะกันนะครับว่าค่าความจุความร้อนความร้อนจำเพาะในตารางเนี่ย เขาเอามาจากไหนนะครับส่วนตัวนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องคำนวณก็ได้นะครับเพราะว่าถ้า ถ้านะครับสารหรือวัตถุ ชนิดที่มันมีอยู่ในตารางที่อาจารย์ให้ไปอยู่ในตารางค่าความจุความร้อนเฉพาะเราก็นำมาใช้ได้เลยแต่ทีนี้นะครับอันนี้เป็นสมการในการคำนวณหาค่าความจุความร้อนเฉพาะแต่ของสารแต่ละชนิดมาให้เราดู นะครับนะ นะครับทีนี้นะครับเมื่อ C นะครับคือความจุความร้อนเฉพาะของสาร M ก็คือมวลของสาร Q คือความร้อนที่เข้าออกจากมวลของสาร เดลต้า T คือผลต่างของอุณหภูมิสุดท้ายและอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับเป็นเคลวิน นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับในกรณีนะครับสารรับความร้อนหรือถ่ายเทความร้อนที่ความดันคงที่นะครับเราเรียกว่าความจุความร้อนเฉพาะที่ความดันคงที่หรือค่า ซี พี นะครับที่อาจารย์อธิบายไปแล้วในตารางที่หนึ่งนะครับดังรูปที่ ห้าจุดเก้า นะครับเราสามารถหาค่าความจุความร้อนเฉพาะได้จากตารางที่หนึ่ง นะครับ นะครับความจุความร้อนจำเพาะที่ความดันคงที่นะครับเราเปิดได้จากตารางที่หนึ่งเลยนะครับในข้อนี้นะครับในข้อนี้นะครับอากาศ เขาบอกว่าเป็นอากาศค่าความจุความร้อนจำเพาะของอากาศที่ความดันคงที่นะครับจึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สี่แปด กิโลจูลนะครับเราเอามาจากไหนนะครับเราเอามาจากตารางที่หนึ่ง นะครับค่าตัวนี้ในรูปเนี่ยเขาเอามาจากตารางที่หนึ่งก็คืออากาศที่ค่า ซี พี นะครับอากาศในค่า ซี พี นะครับแต่ทีนี้นะครับในค่า ซี พี ในรูปที่อาจารย์ให้ไปนะครับมันอาจจะมีค่าความคลาดเคลื่อนนิดนึงเพราะรูปกับตารางนะครับอาจารย์เอามาจากหนังสือคนละตำรานะครับซึ่งค่ามันต่างกันน้อยมากนะครับจึงไม่มีผลอะไรนะครับคือสามารถใช้แทนกันได้นะครับค่ามันต่างแค่จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเอง นะครับอาจารย์นำข้อมูลมาคนละพื้นที่กันนะครับค่ามันก็เลยต่างกันนะครับนะอ่ะทีนี้ เรามาดูนะครับ นะเรามาดูนะครับในรูปที่ ห้าจุดเก้า ว่าความรู้ความจุความร้อนจำเพาะของอากาศที่ความดันคงที่ คือในภาพซ้ายมือนะครับ อากาศมวลหนึ่งกิโลกรัมนะครับความดันหนึ่งบาร์อุณหภูมิสามสิบองศาซี เมื่อมีการให้ความร้อนนะครับของอากาศเข้าไปนะครับมีให้ความร้อนอากาศเข้าไปให้มันมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียสเขาบอกว่าความดันคงที่ความดันก็คือหนึ่งบาร์มวลอากาศเท่าเดิมเพราะเป็นระบบปิดนะครับเราต้องให้ความร้อน กับ อากาศในระบบนี้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สี่แปด กิโลจูลนะครับนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งองศาซีนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนกรณีสารรับความร้อนหรือถ่ายเทความร้อนที่ปริมาตรคงที่นะครับเรียกว่าความจุความร้อนจำเพาะที่ปริมาตรคงที่นะครับวงเล็บหรือค่า ซี วี นั่นเอง หรือค่า ซี วี นั่นเองดังรูปที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับเราสามารถหาค่าความจุความร้อนจำเพาะได้จากตารางที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นขบวนการนะครับปริมาตรคงที่นะครับความจุความร้อนคงที่ที่ปริมาตรคงที่นะครับก็คือมวล นะครับ หนึ่งกิโลกรัมปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรอุณหภูมิสามสิบองศาซีนะครับเมื่อได้รับความร้อนเมื่อเราให้ความร้อนกับอากาศ นะครับเมื่อเราต้องการให้ความร้อนนะครับของอากาศมวลหนึ่งกิโลกรัมปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ยให้เพิ่มขึ้นไปหนึ่งองศาซีนะครับเราจำเป็นต้องใส่ความร้อนที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งแปด กิโลจูลนะครับนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเขาบอกว่า ทั้งนี้นะครับสารทำงานชนิดใดๆจะมีค่า ซี พี นะครับมากกว่า ซี วี เสมอเนื่องจากต้องใช้พลังงานบางส่วนในการทำให้สารทำงานนั้นนะครับ หรือระบบขยายตัวในกระบวนการความดันคงที่แต่กรณีที่สารทำงานหรือระบบดำเนินไปตามกระบวนการปริมาตรคงที่ไม่ต้องใช้พลังงานในการทำให้สารทำงานหรือระบบขยายตัว สำหรับสารที่เป็นของเหลวและของแข็งซึ่งเป็นสารที่อัดตัวไม่ได้จะมีค่า ซี พี เท่ากับ ซี วี และอากาศมีค่า ซี พี เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สามห้า กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน และ ซี วี เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหก กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน อาร์ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปดเจ็ดศูนย์ กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินและค่า K มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ นะครับค่าที่อาจารย์ได้อ่านให้พวกเราฟังของอากาศนั้นนะครับค่า ซี พี ซี วี อาร์ หรือ K เนี่ยนะครับเป็นค่าที่เปิดมาจากตารางที่หนึ่งนะครับเป็นค่าที่เปิดมาจากตารางที่หนึ่งที่อาจารย์เคยให้พวกเราดูแล้วคือค่าคุณสมบัติต่างๆของก๊าซอุดมคตินะครับ อ่านะครับดังนี้เลยนะครับเป็นค่าที่มาจากตาราง นะครับนะ อ่ะ นะครับเป็นค่าที่มาจากตารางนะครับที่อาจารย์คุมไว้ให้เราดูนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนในหัวข้อถัดไปนะครับ